สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ 10 นาทีรีวิวจบนะครับรายการที่ตัวผมเองเนี่ยจะเอาหนังที่ตัวผมรู้สึกว่าอยากดูจังเอามารีวิวออกเป็น4แง่4มุมให้พอได้เห็นภาพรวมของหนังเรื่องนั้นๆนะครับแบบไม่มีสปอยเลยนะ 100% และในวันนี้นะครับกับภาพยนตร์นะครับที่เรียกได้ว่าเป็นภาพยนตร์ไทยที่สร้างมาจากเรื่องที่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเรื่องที่เคยเกิดขึ้นจริงๆกับคนไทยนะครับแล้วก็ถูกเอามาสร้างเป็นภาพยนตร์นะครับที่เรียกได้ว่าให้แรงบันดาลใจได้เป็นอย่างดีนะครับกับ Frozen Hot Boy แก๊งหิมะเดือดครับผม โอเคสำหรับ Frozen Hot Boy เนี่ยนะครับผมจะขอแบ่งออกเป็น 4 แง่ 4 มุมดังนี้นะครับด้านที่ 1 คือด้านเนื้อเรื่อง 2 คือนักแสดง 3 คือแรงบันดาลใจและ 4 คือแง่คิดของหนังนะครับผมโอเคว่าเราก็ไปเริ่มกันด้านที่ 1 เลยนะครับโอเคด้านที่ 1 ด้านเนื้อเรื่องนะครับสำหรับ Frozen Hot Boy เนี่ยต้องบอกเลยว่าเนื้อเรื่องนะครับได้รับ inspire แล้วกันมาจาก ทีมแก่หิมะของไทยนะครับที่ไปคว้ารางวัลมาจากประเทศญี่ปุ่นจริงๆนะครับแต่ว่าที่มาที่ไปของคนที่ไปแข่งมาจริงๆกับในภาพยนตร์เนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับอันนั้นเขาเป็นนักเรียนเนาะแต่ว่าในหนังเนี่ยมาจากทางจะบอกมาจากทางบ้านเมตตาอะไรประมาณนั้นนะครับเป็นสถานที่สอนเด็กที่มีปัญหานะครับประมาณนั้นดีกว่าแล้วก็บังเอิญว่าเด็กที่เข้าไปอยู่ที่นั่นน่ะคือมีความสามารถเรื่องก็จะดำเนินไปตามคอนเซปต์ของหนังแนวๆนี้นะครับก็คือว่าไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้มีอะไรตะกุกตะกักนะครับก็ดำเนินไปอย่างราบรื่นนะครับผมดูได้เพลินๆนะครับแล้วก็เนื้อเรื่องโดยรวมเนี่ยสนุกดีแล้วก็มีความตลกเฮฮาอยู่ในนั้นค่อนข้างสูงเลยนะฮะฉะนั้นสำหรับใครต้องการหาหนังที่เบาๆดูเนี่ยผมแนะนำ Frozen Hot Boy ครับดูได้เลยเพราะฉะนั้นสำหรับด้านเนื้อเรื่องเนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับผมให้ไว้ที่7เต็ม10ครับผมด้านที่2นะครับนักแสดงนะครับก็จะมีหลักๆ6คนตามที่เราเห็นอยู่นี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 ่นะก็จะประกอบด้วยคนที่1นะครับคุณแต้วนะครับณัฐพรนะครับแสดงเป็นครูชมคนหน้าสุดเลยนะครับก็มีคุณฟอร์ดณัฐวัฒน์แสดงเป็นแจ๊บคุณจูเนียร์สตานนท์นะครับแสดงเป็นโจคุณจอห์นชาติชายนะครับแสดงเป็นบอยก็คุณเติ้ลปุญญานนท์นะครับแสดงเป็นวินแล้วก็อันนี้ทีเด็ดนะครับคุณโฟกเปียพงศ์นะครับแสดงเป็นตูมตามนะครับอันนี้ตัวฮาเลยนะครับต้องบอกว่านักแสดงทุกคนนะครับเล่นผมว่าเล่นดีอ่ะเล่นแบบว่าทำตัวเป็นเด็กมีปัญหาได้สมกับความเป็นเด็กมีปัญหาจริงๆนะครับคือแสดงออกถึงความก้าวร้าวของที่มันควรจะเป็นได้แบบคือบางช็อตดูแล้วก็น่าหมั่นไส้จริงๆนะครับว่าแบบมันเด็กเวรจริงๆส่วนตูมตามนี่ก็คือฮาแบบว่าเก็บทุกเม็ดนะครับยิ่งเข้าขากับคุณบอยนี่บอกเลย5บาท10บาท2ตัวนี้เก็บเรียบนะฮะไม่เหลือเผื่อให้เพื่อนเล่นเลยนะฮะแล้วก็จากที่ผมได้ไปฟังบทสัมภาษณ์ต่างๆมานะครับก็อาจจะหลายๆคนที่ฟังอยู่เนี่ยก็คงจะรู้อยู่แล้วนะครับว่านักแสดงกลุ่มเนี้ยก่อนที่เขาจะไปแสดงบทเนี้ยนะครับเขาก็จะต้องไปเรียนแกะสลักพวกน้ำแข็งพวกหิมะเนี่ยมาจริงๆด้วยนะแล้วเขาก็แกะกันได้จริงๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าแบบทุ่มเทเพื่อบทกัน มากๆนะครับเพราะฉะนั้นด้านนักแสดงเนี่ยผมให้10เต็ม10เลยครับทุกคนเล่นดีมากครับชอบมากต่อไปด้านที่3นะครับแรงบันดาลใจนะครับอันนี้ต้องพูดกันยาวนิดนึงนะฮะอย่างที่บอกไปว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ครับได้รับแรงบันดาลใจมาจากชีวิตจริงก็คือ มีโรงเรียนหนึ่งในประเทศไทยนะครับที่ไปแข่งแกะสลักหิมะที่ต่างประเทศแล้วก็ได้แชมป์กลับมานะครับที่ฮือฮาเพราะว่าประเทศไทยเป็นประเทศที่ไม่มีหิมะแต่ว่าเขาไปได้แชมป์มานะครับผมซึ่งหลายๆคนเนี่ยที่ได้ดูภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับอาจจะคิดไม่เหมือนผมก็ได้อาจจะคิดว่าหนังมันก็ธรรมดานะครับไม่ได้สร้างแรงบันดาลใจอะไรแต่ที่นี้นะครับผมอยากให้ลองมองย้อนกลับไปนิดนึงสำหรับคนที่ โอเคมีเพื่อนฝูงมีครอบครัวมีอะไรที่เขาเรียกมีกำลังใจที่ดีอยู่แล้วครับหนังเรื่องนี้ก็คงจะไม่ได้ทัชอะไรมากนะครับแต่สำหรับบางคนนะครับที่เขามองหาแรงบันดาลใจหรือว่ามองหากำลังใจให้ชีวิตเนี่ยนะครับที่เขาอาจจะไม่มีใครนะครับเหมือนตัวละครในภาพยนตร์นี่แหละผมว่าภาพยนตร์เรื่องนี้ทำออกมาได้ค่อนข้างมีความหมายที่ดีนะครับหรือว่าในบางแง่บางมุมเนี่ยมันอาจจะไปสะกิดแรงบันดาลใจอะไรให้ใครเล็กๆก็ได้นะครับถึงแม้ว่าในหนังเนี่ยคำพูดที่เขาใช้ที่พวกที่ครูชมมักจะเอาไปใช้กับพวกเด็กๆในทีมนะครับมันจะเป็นคำที่ธรรมดามากๆที่แบบเรามักจะได้รับกันบ่อยๆแต่ว่ามันก็คือความจริงมันไม่จำเป็นต้องสวยหรูมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นคำที่ยากนะครับแค่คำง่ายๆแต่ความหมายสุดลึกล้ำนะครับคำที่พี่ตูนเคยกล่าวไว้เนี่ยมันก็ใช้ได้นะครับบางทีคนบางคนเขาไม่ต้องการคำอะไรที่ฟังยากเขาต้องการแค่คำง่ายๆแค่นั้นเองนะครับเพราะฉะนั้นในด้านสำหรับด้านสร้างแรงบันดาลใจเนี่ยผมให้ที่9เต็ม10เลยนะตอนแรกจะบอกว่าให้8แต่ผมรู้สึกว่ามันทำได้มันได้ดีกว่านั้นนะครับโอเคต่อไปด้านที่4ด้านสุดท้ายนะครับแง่คิดของหนังที่จริงอันเนี้ยมันจะใกล้เคียงกับเรื่องแรงบันดาลใจในหนังนะแต่ว่าอันนี้ผมอยากจะแยกประเด็นออกมาให้มันเห็นชัดๆนะครับว่าทำไมหนังถึงจะต้องถูกสร้างมาแบบนี้อันนี้ความคิดส่วนตัวของผมนะคือแง่คิดของหนังอ่ะทำไมถึงจะต้องใช้เป็นกลุ่มเด็กที่อยู่ในผมเรียกว่าสถานพินิจแล้วกันก่อคดีร้ายแรงอะไรพวกนี้มารวมกันที่นั่นนะครับคือเหมือนหนังอ่ะต้องการจะให้รู้ว่าบางครั้งที่คนบางคนไปอยู่ในสถานที่นั้นหรือว่าไปอยู่ณจุดๆนั้นนะครับเขาอ่ะไม่ได้ตั้งใจที่จะมาหรือบางคนอาจจะแค่ซวยก็เลยไปอยู่ตรงนั้นหรือบางคนอาจจะเขาเรียกว่ายังไงเป็นผู้ถูกกระทำซะด้วยซ้ำนะครับแต่ว่าด้วยอะไรหลายๆอย่างเนี่ยทำให้ไม่รู้ละไปจับพลัดจับผลูยังไงก็ไม่รู้แหละจนสุดท้ายกลายเป็นว่าตัวเองจะต้องมาอยู่ที่นี่นะครับอะไรทำนองนั้นซึ่งตัวหนังเนี่ยจะพยายามสะท้อนให้เห็นว่าคนที่อยู่ที่เนี่ยไม่ใช่คนไม่ดีไปซะทั้งหมดและไม่ใช่คนที่ทำอะไรไม่ได้เลยไปซะทั้งหมดนะครับ 5-6 ตัวละครเนี่ยไม่ต้องพูดว่า4ตัวละครเพราะ2คนเป็นครูเนาะนักเรียน4คนที่อยู่ที่เนี่ยทุกคนนะมีความสามารถในตัวเองนะครับและก็เป็นความสามารถที่เด่นม มากๆด้วยแต่ว่าด้วยความที่นั่นแหละความที่ไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่นะครับทำให้ต้องมาอยู่ที่เนี่ยซึ่งในหลายๆครั้งเนี่ยคนที่อยู่ข้างนอกอย่างเราเนาะที่ไม่เคยเข้าไปอยู่ในคุกหรือว่าไม่เคยเข้าไปอยู่ในสถานพินิจอะไรพวกนี้เนี่ยเรามักจะมองแล้วก็ตีความโดยรวมว่าคนที่เข้าไปอยู่ในนั้นนะทุกคนคือคนไม่ดีหรือว่าคนที่ยังไงอะคนที่ไม่สามารถที่จะทำอะไรแบบปกติแบบที่มนุษย์ปกติคนที่อยู่ข้างนอกที่เขาไม่เคยเข้าไปทำกันได้ซึ่งจริงมันไม่ใช่นะฮะแล้วก็บางคนเนี่ยแค่คิดว่าเขาเคยเข้าไปก็ถือว่าเป็นคนไม่ดีไปทั้งชีวิตอะซึ่งส่วนตัวผมเชื่อว่านะครับคนเราทุกคนควรได้รับโอกาสนะฮะไม่ว่าจะเป็นโอกาสเล็กหรือโอกาสน้อยมันควรจะได้รับเว้นแต่ว่าสิ่งที่เคยทำไว้อะมันผิดแบบไม่น่าให้อภัยจริงๆอ่ะอันนั้นมันก็อีกเรื่องนึงนะครับแต่ถ้ามันเป็นสิ่งที่ทำเพราะจำใจทำเหมือนอย่างในเรื่องเนี้ยนะฮะถ้าได้ดูแล้วจะเข้าใจสิ่งที่ผมพูดเป็นอย่างดีนะครับผมว่าอะไรแบบนี้คนเราควรได้รับโอกาสนะครับแก้ตัวแล้วก็พิสูจน์เองอีกสักครั้งหนึ่งคือในหนังมันจะมีบางฉากบางซีนเหมือนกันที่จะมีมุมมองคนที่แบบที่ผมพูดถึงไปอ่ะก็มีเหมือนกันนะครับมันจะเป็นข้อที่พิพาทกันแม้กระทั่งในโลกของเราจริงเนี่ยเข้าไปอยู่ในนั้นด้วยนะครับเพราะงั้นแง่คิดของหนังเรื่องนี้มันก็จะให้แง่คิดทั้งสองฝั่งด้วยเพราะฉะนั้นผมถึงว่ามันเป็นหนังที่น่าดูอีกเรื่องหนึ่งคือมันไม่ได้มีแค่ comedy กับเรื่องราวไอ้ที่จะไปแข่งพวกนี้มันมีเรื่องราวมีแง่คิดของมุมของคนพวกนี้แฝงอยู่ในนั้นด้วยนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของแง่คิดของหนังเนี่ยผมให้ไว้ที่10เต็ม10เลยอยากให้ไปลองดูกันนะครับโอเคก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับ10นาทีรีวิวจบกับ Frozen Hot Boy นะครับแก๊งหิมะเดือดนะฮะบางเรื่องบางราวที่พูดไปมันก็ค่อนข้างที่จะเปราะบางนะฮะก็อยากให้ทุกคน รับฟังแล้วก็พูดคุยกันด้วยเหตุด้วยผลนะครับทุกคนมีเหตุมีผลของตัวเองไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นเหตุผลแบบที่ผมพูดก็ได้นะครับเราพูดคุยแลกเปลี่ยนกันได้นะครับดูหนังดูให้สนุกนะครับแต่ถ้าหนังเขาต้องการที่จะสื่อเราก็รับฟังนะครับเชื่อไม่เชื่ออีกเรื่องนึงรับได้ไม่ได้อีกเรื่องนึงเราพูดคุยกันได้นะฮะแต่สิ่งหนึ่งที่ควรจะต้องทำนะครับก็คือว่ากด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับอันนี้ห้ามลืมนะฮะโอเคสำหรับวันนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับหวังว่าทุกท่านหวังว่าในอนาคตต่อๆไปนะครับจะมีหนังไทยสไตล์ประมาณนี้ออกมาอีกนะครับซึ่งมันดีมากๆกันนะครับสำหรับตัวผมวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ